ใบงานที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ ใบงานที่ สิบเอ็ด ก็จะเป็นการตีโจทย์นะคะ ตีโจทย์จากข้อความในชีวิตประจำวันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองมาดูนะคะ ตีให้เป็นสัญลักษณ์ สาม เท่าหมายถึงเอา สาม คูณของจำนวนจำนวนหนึ่งก็ให้เป็น x สาม เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ สาม คูณกับ x เราเขียนแค่ สาม เอ็กซ์ นะคะ เขียนติดกันแบบนี้ก็คือคูณกัน สาม คูณกับ x ไม่เกิน แปด แสดงว่าห้ามเกิน ห้ามเกิน ห้ามเกิน สิบแปด ถ้าห้ามเกินก็คือห้ามมากกว่า เพราะฉะนั้นมันน้อยกว่าได้ อ่า น้อยกว่า ไม่เกิน สิบแปด น้อยกว่าได้นะคะ แล้วก็เท่ากับพอดีได้ ห้ามเกิน โอเค ต่อไปข้อสามค่ะ ผลบวกของ สาม เท่าของจำนวนหนึ่งกับ หก ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ มีสองคำนะ ผลบวก ผลบวกของอะไร ของ สาม เท่าของจำนวนหนึ่ง สาม เท่าของจำนวนหนึ่งก็คือ สาม เอ็กซ์ กับ หก อ่า บวกกับ หก นะคะ อันนี้คือ สาม เท่านะคะ สาม เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับ หก เพราะว่าเป็นผลบวกนะคะ แสดงมาบวกกัน ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ก็เป็น สาม เอ็กซ์ บวก หก แล้วก็ ยี่สิบ อยู่ฝั่งนี้ ไม่น้อยกว่าก็คือห้ามน้อยกว่า ห้ามน้อยกว่าก็ต้องเป็นมากกว่า มากกว่าก็คืออ้าปากเข้าหา ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แสดงว่า ห้ามที่มันน้อยกว่า พอดีได้ไหม อ่า พอดีได้ไหม ห้ามน้อยกว่า พอดีได้นะคะ พอดี ยี่สิบ พอดีได้ ก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นะคะ ต่อไปข้อห้า เศษสามส่วนสี่ อ่า เราเขียนเศษสามส่วนสี่เราไว้ ของอะไร ของผลต่าง ผลต่างคือเอามาลบกันนะคะ ของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสอง แสดงว่าเป็นผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x ลบกับสองนะคะ มากกว่า สี่สิบ อืม ของนี่หมายถึงคูณเนาะ เออ ใช้เป็นอันนี้ละกัน ตัวหนังสือเดี๋ยวงงกับตัว x เนาะ อ่ะ ต่อไปข้อเจ็ด ผลบวกของ สาม ในสี่ ผลบวกของ อ่ะ แสดงว่าเอามาบวกกันนะ เอาอะไรมาบวกกัน สาม ในสี่ ของจำนวนหนึ่ง อ่ะ ก็เป็นเศษสามส่วนสี่ x บวกกับ ผลบวกก็คือเอามาบวก บวกกับแปด ไม่เกิน สิบห้า ห้ามเกิน สิบห้า ไม่เกินก็คือต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อเก้า ผลบวกของ สาม กับ แปด น้อยกว่า สิบสาม อันนี้ไม่มีตัวแปร สาม กับ แปด เป็นผลบวกก็ สาม บวก แปด น้อยกว่า สิบสาม ต่อไปข้อสิบเอ็ด ห้า เท่าของจำนวนหนึ่ง ห้า เท่าก็คือ ห้า คูณกับ x จำนวนหนึ่งคือ x นะคะ น้อยกว่า เก้า เศษสี่ส่วนห้า เป็นเศษส่วนนะ สี่ส่วนห้า ของอะไร ของคือไปคูณ คูณกับผลบวกของจำนวนหนึ่งกับแปด ผลบวกของจำนวนหนึ่งก็คือเป็น x บวกกับแปดนะคะ ไม่เท่ากับสอง อืม รายการโทรทัศน์กับกลุ่มผู้ชมว่า รายการนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ก็เป็น x แทนอายุนะคะ x สิบสาม ปีขึ้นไปก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สิบสาม สิบสาม พอดีได้ เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป สิบสาม พอดีได้นะคะ แต่ต้องมากกว่า สิบเจ็ด ห้า เท่าของจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับ ยี่สิบ ก็เป็น ห้า เท่า ห้า ก็คือ ห้า ห้า เท่าคือ ห้า คูณ คูณกับจำนวนหนึ่งคือ x ไม่เท่ากับ ยี่สิบ อืม สิบเก้า สาม เท่าของจำนวน สาม เท่าของจำนวน สาม เท่าของจำนวนหนึ่ง หักออกด้วย ห้า สาม เท่าของจำนวนหนึ่ง หักออกด้วย ห้า ก็คือลบออกด้วย ห้า มีค่าไม่เกิน ไม่เกินก็คือต้องน้อยกว่า สิบเก้า
เจอสักทีนะ
ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เจ็ด เท่าของผลต่างของจำนวนหนึ่ง เจ็ด เท่าของผลต่างของจำนวนหนึ่งกับ สิบเอ็ด จำนวนหนึ่งกับ สิบเอ็ด ก็เป็น x ลบ สิบเอ็ด เจ็ด เท่านะคะ ก็เอา เจ็ด คูณเข้าไป ไม่เท่ากับ เจ็ด ก็เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ แล้วก็เลข เจ็ด เศษ สามส่วนสี่ ของจำนวนหนึ่ง ข้อนี้นะ เศษ สามส่วนสี่ เป็นตัวเลขข้างหน้า ของอะไร ของจำนวนหนึ่ง อ่า ของจำนวนหนึ่งก็ให้เป็น x เมื่อนำไปลบออกด้วย สิบหก มีค่าอย่างมาก อ่า อย่างมาก อย่างมากคือมากที่สุดคือ สี่สิบสี่ อย่างมากที่สุดคือ สี่สิบสี่ ก็คือห้ามเกิน มากที่สุดคือ สี่สิบสี่ พอดีได้ ก็ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับ ห้ามเกินใช่ไหม ถ้าห้ามเกินก็คือน้อยกว่านะคะ โอเค ยี่สิบห้า เศษหนึ่งส่วนสามของผลบวก แสดงว่าเอาเศษหนึ่งส่วนสามคูณเข้าไป คูณกับอะไร คูณกับจำนวนจำนวนหนึ่งบวกกับ ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหนึ่ง อ๋อ เอา x บวกกับหนึ่งก่อน อ่า บวกให้เศษกลายเป็นผลบวก เศษหนึ่งส่วนสาม ของก็คือเอาไปคูณนะคะ น้อยกว่า อ่า น้อยกว่า สามเท่าของจำนวนนั้น หักออกด้วยห้าก็เป็น สามเอ็กซ์ สามเท่าของจำนวนนั้น หักออกด้วยห้าก็ลบห้า โอเค